ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องการเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนนะครับ ใครที่อ่านก่อนใครก็สามารถไปอ่านที่เพจ เคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ ล้อกันเล่นหรือไง เรายังไม่ทันทำอะไรผนึกก็โดน ไอ้จัวปู่ฟานนี่ทำลายไปแล้ว อย่าบอกนะว่ามันก็เป็นคนของนายน้อย สมแล้วที่เป็นแม่ทัพอายุน้อยอนาคตไกลของพันธมิตรบูไม่เพียงมีพลังการต่อสู้ชั้นสูง แต่ยังมีความรู้ความสามารถด้านอาคม ถ้ารู้อย่างนี้เราคงไม่ต้องเชิญปรมาจารย์นั่นมาหรอก จัวปู่ฟานนี่แหละขาใหญ่ตัวจริง ไม่คิดเลยว่าจัวปู่ฟานจะรอบรู้ขนาดนี้ ฉันดูถูกเขาได้ยังไง มีจัวปู่ฟานอยู่ปรมาจารย์แก่นั่นก็หมดประโยชน์แล้วสิ ท่านจัวปู่ฟาน ดินแดนลับเปิดแล้ว เข้าไปกันเถอะ ไอ้คนพวกนี้เปลี่ยนหน้ากันไวจริง เฮ้อ ไอ้พวกบ้า ดีใจไปก่อนเถอะ อีกเดี๋ยวก็จะถึงเวลาตายของพวกแกแล้ว เครื่องเซ่นเข้าไปแล้ว นายน้อยที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของท่าน เฮ้อ ดวงจิตเมื่อกี้มัน หรือว่า นายน้อย เครื่องเซ่นเข้าไปก่อนแล้วครับ ไม่เป็นไร อาคมบูชายัญใหญ่ เตรียมไว้เสร็จแล้ว ใช้แผนเดิม ชิงหมู่ ทุกคนดูนั่น ข้างหน้ามีตำหนัก แถมยังไม่มีอาคมป้องกันอะไรเลยด้วย โชคดีแล้วพวกเรา นี่น่าจะเป็นตำหนักเจียหลานที่ตำราโบราณกล่าวถึง ใหญ่ขนาดนี้ข้างในต้องมีของดีเยอะแน่ รวยเละ ดูภายนอกหรูหราสวยงามก็จริง แต่ภายในแผ่ไอชั่วร้ายเข้มข้น คุณชายจั่ว ตำหนักนี้ไม่มีอาคมป้องกันใดๆ พวกเราเข้าไปตรวจค้นกันเลยไหมครับ เอาสิ ไปดูด้วยกัน อยากจะเห็นนักว่าข้างในมีอะไรรออยู่ ว้าว อาวุธวิเศษมากมายเต็มไปหมดเลย แถมยังมีสมบัติเป็นกอง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรวยแล้ว ไม่คิดเลยว่าผ่านมานานขนาดนี้ อาวุธพวกนี้กลับไม่เสียหายไปตามกาลเวลา พวกเราโคตรโชคดีเลย หยุดนะ อย่าแตะต้อง ไม่ทันแล้ว เปิดใช้อาคม แย่แล้ว อาก นี่มันอะไรกัน ฉัน ฉันขยับไม่ได้ อะ อาคมนี่มันกำลังดูดเลือดเนื้อของพวกเราไป ปะ ปรมาจารย์เปี้ยนเป็นคนทำ ไอ้สารเลวนี่มันวางแผนลอบทำร้ายเรา ฮ่าฮ่าฮ่า อาคมใหญ่นี่เตรียมไว้เพื่อพวกแกโดยเฉพาะ ในเวลาแค่หนึ่งก้านธูปพวกแกก็จะแห้งแกละเป็นปลาแดดเดียว หือ ไม่จริง ทำไมแกยังยืนอยู่ได้ อาคมเริ่มทำงานแล้วแท้ๆ ของเล่นเด็กอย่างนี้น่ะเหรอ คิดจะเอามาดูดเลือดเนื้อฉันน่ะ ฉันจะยืนให้ดูดอยู่อย่างนี้แหละ ดูดได้ก็เอาไป คุณชายจั่วไม่เป็นไร ดีจริงๆ คุณชายจั่วเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเรา คุณชายจั่ว พวกเราจะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว จั๋วปู่ฟาน ตอนอยู่ข้างนอกฉันก็แค่เก็บซ่อนพลังไว้ แกคงไม่ได้คิดว่าฉันจะสู้กับแกไม่ได้จริงๆหรอกนะ ฉันจะทำให้แกกลายเป็นคนตากแห้งคอยดูซะ